คือขวาบนถูกไหมครับ quadrant สองเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายบน quadrant สามจะอยู่ทางด้านซ้ายล่าง แล้วก็ quadrant ที่สี่จะอยู่ทางด้าน ขวา สวัสดีครับน้องๆก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับนะก็หลายคนก็ดูมาหลายคลิปแล้วนะครับพื้นฐานที่พี่สอนนะครับ เป็นพื้นฐานที่ใช้จริงๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคลิปนี้เราจัดทำเพื่อสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานเลย ฉะนั้นวิธีการสอนเนี่ยเราจะสอนแบบง่ายๆเลยนะครับบางอย่างง่าย จนน่ารำคาญนะครับสำหรับน้องที่เก่งๆเนี่ยที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ พี่แนะนำครับให้เปิดผ่านไปได้เลยหรือว่าใครน้องที่มาพอมีพื้นฐานอยู่แล้วเปิดผ่านไปเลยนะครับเพราะจุดประสงค์ของเราต้องการสอนน้องที่ไม่ไม่ได้เป็นเลยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูต่อนะครับคลิปที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่หลายคนมักจะทำไม่เป็นนั่นคือการวาดกราฟพาราโบลาถูกไหมครับหรือว่าหลักการวาดกราฟนะครับเทคนิคง่ายๆของการวาดกราฟอะครับก่อนอื่นหนึ่งจะต้องรู้จักคำว่า quadrant ก่อนนะครับ quadrant เนี่ยดูยังไงนะครับ quadrant หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ด้านนี้นะครับนั่นคือขวาบนถูกไหมครับ quadrant สองเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายบน quadrant สามจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างแล้วก็ quadrant ที่สี่จะอยู่ทางด้าน ขวาล่างนะครับนี่คือสี่ quadrant วิธีการเช็ค quadrant เนี่ยนะครับหรือวิธีการดูพิกัดเนี่ยน้องหลายคนบอกแล้วมันดูยังไง นะครับอ่ะเริ่มที่ quadrant ที่หนึ่งครับ เห็นจุดดำตรงกลางไหมครับวิธีการจะพอตพิกัดหรือพอตกราฟอะครับถ้าจุดอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งนะครับไปทางด้านขวานะครับสีน้ำเงินเนี่ยครับไปทางด้านขวาเนี่ยเขาเรียกว่าค่า x เป็นบวก นะครับจำนะครับไปทางด้านขวาสีน้ำเงินเนี่ยค่า x เป็นบวก ขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับทางด้าน y เนี่ยก็ค่า y เป็นบวกฉะนั้น quadrant ที่หนึ่งเนี่ยครับสิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ยก็จะได้กลายเป็นพิกัดคือบวกบวกนะครับ วิธีการใส่พิกัดจำนะครับต้อง x ก่อนแล้วตามด้วย y เสมอ โอเคนะครับ x ก่อนแล้วตามด้วย y เสมอเอาใหม่ครับ quadrant ที่สองจุดอยู่ตรงกลางครับ เราทำ x ก่อน x ไปทางซ้ายเนี่ยครับ x ไปทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นลบนะครับ x ไปทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นลบ ถูกไหมครับนะพอด x ก่อน x ไปทางด้านซ้ายเป็นลบขึ้นไปข้างบนทาง y เนี่ยมันจะเป็นบวกฉะนั้น quadrant ที่สองก็จะกลายเป็นลบบวก โอเคไหมครับ เห็นไหมพอเริ่มได้แล้วถูกไหมครับเอาใหม่ครับ quadrant ที่สามพอตไว้อยู่ตรงกลางครับไป x ก่อนครับเวลาเขียน พิกัดเขียน x ก่อน x ไปทางซ้ายเนี่ยนะครับมันจะเป็นลบนะครับ x ไปทางซ้ายมันจะเป็นลบแล้วก็ y ลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลบเหมือนกันนะครับฉะนั้นจุดที่อยู่ใน quadrant นี้ก็จะกลายเป็น x เป็นลบ y เป็นลบ โอเคไหมครับ ต่อมานะครับ quadrant ที่สี่คือ quadrant นี้นะครับวาด x ก่อน x ไปทางขวาเป็นบวกนะครับนะครับ x ไปทางขวาเป็นบวกอ่ะเขียนบวกก่อนถูกไหมครับ x ลงไปด้านล่างนะครับ x ลงไปด้านล่างเป็นลบนะครับเราก็เลยใส่ลบ โอเคไหมครับ ฉะนั้นพิกัด quadrant เนี่ยนะครับมันมีอยู่สี่ quadrant มันก็จะมีอยู่สี่พิกัด ถ้าบวกบวกมันจะอยู่ quadrant ที่หนึ่งอีกรอบนะครับถ้าลบบวกจะอยู่ใน quadrant ที่สอง ถ้าลบลบอยู่ใน quadrant ที่สามถ้าบวกลบอยู่ใน quadrant ที่สี่ คราวนี้ครับพอน้องเข้าใจตัว quadrant แล้วเนี่ยเราก็สามารถวาดกราฟได้ กราฟอะไรก็วาดได้ครับเทคนิคการวาดกราฟครับที่พี่จะมาสอนก็คือวิธีการพอตกราฟ หรือว่าการแทนเลขลงไปในสมการแล้วก็พอต โอเคนะครับอย่างพี่ยกตัวอย่างสมการแรกที่หลายคนแบบมักจะวาดไม่เป็นสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นเลยพอเห็นสมการแล้วก็จะกลัวกราฟว่าเฮ้ยเราวาดไม่เป็นทำยังไงพี่แนะนำให้แทนเลขเข้าไปครับ สมมติพี่ยกตัวอย่างสมการขึ้นมาหนึ่งสมการนั่นคือ y เท่ากับ x กำลังสอง โอเคนะครับคราวนี้เนี่ยหลายคนบอกแล้วผมจะต้องแทนเลขตัวไหนแทนค่า x หรือแทนค่า y จำเทคนิคนี้ไว้ครับจำได้ไหมถ้าใครดูมาหลายคลิปแล้ว ทุกคลิปเนี่ยพี่จะมีเทคนิคเขียนอยู่บอกอยู่ตลอดนะครับนั่นคือสิ่งที่ มันจำเป็นต้องจำนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณเจอหนึ่งสมการ คุณจะต้องแทนค่า x หรือคุณจะแทนค่า y พี่เขียนว่าอะไรครับแทนกำลังมากให้หากำลังน้อยกำลังไหนมันมากกว่ากันครับถ้ากำลัง x มากกว่าให้แทนค่า x ลงไป แล้วเวลาแทนค่าครับเวลาพอตกราฟแบบง่ายๆนะครับเอาวิธีง่ายๆไปดูนะครับให้แทนค่า x อยู่สามค่าพอครับ แทนลบหนึ่งแทนศูนย์แล้วก็แทนหนึ่งนะครับพี่ก็เลยแทนเข้าไป ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง โอเคไหมครับให้ตีตารางอย่างนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราหาค่า y กันโดยการเอาเข้าไปแทนในสมการ พี่เริ่มแทนค่านะครับเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่ง y เท่าไหร่แทนเข้าไปในสมการครับอ่ะมาเขียนทดเลขกันตรงนี้เมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งถูกไหมครับทั้งหมดกำลังสอง จำได้ไหมครับมีอยู่คลิปหนึ่งที่พี่สอนเรื่องของเลขยกกำลัง ถ้าเป็นกำลังคู่แล้ววงเล็บทั้งหมด เครื่องหมายหายครับแล้วก็จะได้กลายเป็นหนึ่งกำลังสองก็เลยตอบหนึ่ง เก็ตไหมครับนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับพื้นฐานอยากได้เรื่องเลขยกกำลังลองไปหาดูครับนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับพอเราได้ y เป็นหนึ่งเนี่ยเราก็เอามาใส่เป็นหนึ่งเห็นไหมครับ โอเคไหมนะครับพิกัดแรกที่เราได้นั่นก็คือพิกัด x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่งอ่ะเขียนให้เป็นคู่อันดับครับ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่ง แล้วเราก็เอาไปลองพอตในกราฟดูโอเคไหมครับ พี่ลองเอาเข้าไปพอตในกราฟดูลบหนึ่งกับหนึ่งอยู่ตรงไหน x เป็นลบพอต x ก่อนเสมอครับ x เป็นลบไปทางด้านซ้ายถูกไหมครับ y เป็นหนึ่งขึ้นไปทางด้านบนพี่ไปทางด้านซ้ายก่อนลบหนึ่งแล้วขึ้นไปข้างบนอีกหนึ่งนะครับจุดที่เราได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคไหมครับไม่ต้องไปห่วงสเกลนะครับสเกลที่พี่วาดเนี่ยคือพี่ประมาณเอานะครับไปทางซ้าย หนึ่งขึ้นข้างบนหนึ่งนี่ครับพิกัดนี้แล้วก็จุดเอาไว้ต่อมาเอาใหม่ครับเราแทน x เลขศูนย์บ้างพี่เลยแทนเข้าไปในสมการครับมาลองดูครับแทน x เป็นเลขศูนย์ ศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ครับ ก็แสดงว่าเราได้ค่าก็คือเมื่อ x นะครับเท่ากับศูนย์แทนเข้าไปในสมการแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขีดแยกสมการไว้ก่อนนะครับเราแทนด้วยกันอยู่สามเลขนะครับ เมื่อ x แทนเป็นศูนย์เราได้ y ก็คือศูนย์เช่นเดียวกันนะครับพิกัดที่เราได้นั่นก็คือเมื่อ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ครับเห็นไหมครับเมื่อ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ เราก็ไปดูครับ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์อันนี้ง่ายอยู่แล้วเพราะว่า x ไม่ได้ขยับเลย y ก็ไม่ได้ขยับถูกไหมครับ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์จุดก็เลยอยู่ตรงนี้ครับ โอเคไหมครับ ต่อมาเอาใหม่ตัวสุดท้ายเมื่อ x เป็นหนึ่งเราก็เลยแทนหนึ่งเข้าไปในสมการครับพี่ก็เลยแทนหนึ่งเข้าไปในสมการหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้กลายเป็นหนึ่ง ย้ำอีกหนึ่งทีนะครับใครที่ไม่แม่นเรื่องของเลขยกกำลังลองไปดูคลิปเรื่องของเลขยกกำลังดูนะครับเราได้แล้วครับเมื่อ x เป็นหนึ่ง y ก็เป็นหนึ่งพิกัดที่เราได้ก็เลยจะได้กลายเป็นพิกัด หนึ่ง หนึ่ง เห็นไหมครับเราได้มาสามจุดแล้วลบหนึ่ง หนึ่งเราพอดแล้วอยู่ทางด้านซ้ายสุดศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งว่ายังไงครับเมื่อ x เป็นหนึ่ง ไป x ทางด้านขวาเป็นหนึ่งแล้วขึ้น y เป็นหนึ่งอ่ะลองดูครับเมื่อ x เป็นหนึ่งก็คือมาทางด้านขวา y ขึ้นไปข้างบนเป็นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละครับนะครับสิ่งที่เราได้ก็ได้จุดนี้ โอเคไหมครับพอได้สามจุดนะครับสมการเนี่ยเป็นพาราโบลาเนี่ยให้วาดรูปเส้นโค้งนะครับเราก็จะวาดรูปพาราโบลาได้แล้วครับฉะนั้นเราก็ได้พาราโบลาแล้วครับจบครับ นี่คือวิธีการวาดพาราโบลาครับสำหรับน้องที่วาดไม่เป็น เชื่อพี่เถอะครับ แรกๆก็ฝึกวาดอย่างนี้ก่อน แต่เดี๋ยวพอเป็นแล้วเนี่ยเราค่อยวาดรูปยากๆกันนะครับ มันมีวิธีการจัดรูปสมการ แต่พวกนั้นอย่างที่พี่บอก คลิปนี้เราต้องการสอนที่เป็นพื้นฐานจริงๆ ยากๆไม่ต้องไปทำหรอกครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ จะได้เข้าใจความหมายของพาราโบลาก่อน เอาใหม่ครับ กราฟแรกเราจบแล้วครับ วาดพาราโบลาได้แล้ว ไหนลองทำกราฟที่สองกับพี่ดูหน่อยครับ เหมือนเดิมครับ เราเจอกราฟเนี่ยเราวาดไม่เป็นเนี่ยเราให้แทนค่า แทนค่ามากแล้วหาค่าน้อย ลองดูครับ ตัวไหนกำลังมากกว่ากันให้แทนค่านั้น ข้อนี้ x มากกว่า เราเลยแทน x ถูกไหมครับ ส่วน y เดี๋ยวเราหาค่ากัน ก็เหมือนเดิมครับ เวลาแทนค่า x ให้แทนอยู่สามเลข นั่นคือลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง พี่ก็เลยใส่กันเลยครับลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราแทนเข้าไปในสมการกันครับ แล้วคิดเลขกันว่าคู่อันดับที่เราได้เนี่ยพิกัดเท่าไหร่บ้างอ่ะพี่ขอขยับนะครับนะครับอ่ะมาลองดูกันเริ่มเลยครับ เมื่อ x เป็นลบหนึ่งอ่ะคิดเลขกันมาครับเมื่อ x เป็นลบหนึ่งพี่เลยใส่เลยครับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยสองถูกไหมครับแทนเข้าไปในสมการที่เราต้องการวาด ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองสอนแล้วใช่ไหมครับมีอยู่คลิปหนึ่งที่สอนเรื่องเลขยกกำลังนะครับกำลังคู่นะยกกำลังทั้งหมดลบหายครับก็จะได้กลายเป็นหนึ่งกำลังสองแล้วก็บวกกับสอง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งถูกต้องไหมครับบวกกับสองก็ได้กลายเป็นสามนะครับเราก็ได้แล้วครับพิกัดแรกนั่นก็คือ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสามเห็นไหมครับแล้วเราก็เขียนเป็นคู่อันดับเวลาเขียนคู่อันดับให้เขียน x ก่อนแล้วตามด้วยค่า y โอเคไหมครับ x ก่อนแล้วตามด้วยค่า y นะพิกัดแรกเริ่มวาดครับลบหนึ่ง สามอยู่ตรงไหน x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสาม x เป็นลบหนึ่งไปทางซ้ายครับลบหนึ่งนะถ้าเป็นลบมันจะไปทางซ้ายครับแล้วก็ขึ้นไปบวกสามถูกไหมครับฉะนั้นลบหนึ่ง สามเนี่ยครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับไปลบหนึ่งไม่ต้องห่วงสเกลนะครับอันนี้เรากะเอาไปทางซ้ายลบหนึ่งขึ้นไปข้างบนสามนะครับก็จุดอยู่ประมาณตรงนั้นโอเคไหมครับคราวนี้เอาใหม่ครับเลขต่อมาเลขที่สองที่เราจะแทนนั่นคือเลขศูนย์พี่ก็เลยแทนเลขศูนย์กันครับมาครับเราแทนเลขศูนย์กัน y เท่ากับศูนย์กำลังสองบวกกับสอง ศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ครับบวกกับสองก็เลยได้กลายเป็นสองถูกต้องไหมครับเราก็เลยเอาไปใส่ในตารางนะครับนั่นคือเมื่อ x เป็นศูนย์เราได้ y เท่ากับสองถูกไหมครับแล้วที่เหลือเราก็คิดเลขกันนะครับแล้วก็เขียนเป็นพิกัดนั่นก็คือศูนย์ สองคราวนี้ครับพิกัดศูนย์ สองเนี่ยน้องหลายคนเนี่ยวาดไม่เป็นว่าวาดยังไงจำได้ไหมครับ อันเมื่อกี้ถ้ามีค่า x ลบหนึ่งเราก็เลื่อน x ไปลบหนึ่งถูกไหมครับถ้ามีค่า y เป็นสามเราก็ขยับขึ้น y เป็นสามถูกไหมครับแต่ตัวนี้ x มีการเลื่อนไหมครับ x เป็นเลขศูนย์เนี่ยแสดงว่า x เนี่ยไม่มีการเลื่อนนะครับจุดก็ยังคงอยู่ที่เดิมจำนะครับ x เป็นศูนย์คือ x ไม่มีการเลื่อนแต่ y เป็นเลขสองแสดงว่า y เนี่ยขยับขึ้นไปสองถูกไหมครับ x เป็นศูนย์ไม่มีการเลื่อน y เป็นสองก็เลยขยับขึ้นไป อยู่ตรงนี้ครับ ขยับแต่ y อย่างเดียวไปสองช่องนะครับแต่ยังไม่ต้องสนใจสเกลนะครับอย่างที่พี่บอกว่าสเกลพี่กะเอา นะครับคราวนี้เอาใหม่ครับ ต่อมาเลขต่อมาเลขสุดท้ายนั่นก็คือเมื่อ x เป็นหนึ่ง พี่ก็เลยแทนหนึ่งเข้าไปครับมาแทนหนึ่งเข้าไปครับแล้วก็ได้กลายเป็นหนึ่งกำลังสอง บวกกับสอง โอเคไหมครับ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งถูกไหมครับอันนี้ก็คิดเลขได้อยู่แล้วบวกกับสองก็ได้กลายเป็นสามสุดท้าย เราได้พิกัดมาอีกแล้วครับ พิกัดเวลาบอกย้ำอีกหนึ่งทีนะครับต้องบอก x แล้วตามด้วย y เสมอฉะนั้นพิกัดที่ได้ก็กลายเป็นพิกัดหนึ่ง สาม พิกัดหนึ่ง สามเราวาดยังไงล่ะครับพิกัดหนึ่งเมื่อ x เป็นหนึ่ง y เป็นสามนั่นก็คือขยับ x มาทางซ้ายขยับ x เป็นหนึ่งนะครับถูกไหมครับมันเป็นบวกครับไม่ใช่ทางซ้ายครับพูดผิดมาทางขวาครับขยับ x มาทางขวาหนึ่งแล้วก็ y เนี่ยขึ้นไปสาม โอเคไหมครับขยับ x มาเป็นหนึ่งแล้ว y ขึ้นไปสามฉะนั้นพี่กะเอานะครับก็อยู่ประมาณตรงนี้เลยกัน นะครับ x มาขวาหนึ่งขึ้นไปข้างบนสามอยู่ตรงนั้นสุดท้ายกราฟ พาราโบลามันจะเป็นเส้นโค้งครับพี่เลยว่าเส้นโค้งใส่ จบไหมครับเห็นไหมครับว่าสองกราฟนี้เนี่ย มันลักษณะเนี่ยมันเหมือนกันก็จริงแต่เวลาวาดมันไม่เหมือนเห็นไหมครับตัวนี้มันอยู่ที่ตรงกลางเลยแต่ตรงนี้เหมือนลอยขึ้นมาข้างบน โอเคไหมครับ คราวนี้เนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจวิธีการวาดพาราโบลาแล้ว นะจำไว้นะครับกราฟอะไรก็ตามที่ยากก็แล้วแต่ให้พอดกราฟนะครับแต่เดี๋ยวพอเก่งแล้วเนี่ยมันจะเริ่มจัดรูปสมการเป็นก็จะวาดรูปยากๆได้ พี่ขออีกหนึ่งรูปครับเพื่อความเข้าใจจะได้วาดรูปพาราโบลาเคลียร์กันทั้งหมดนะครับขออีกหนึ่งรูปครับขอสมการนี้ครับ x เท่ากับ y กำลังสอง วิธีการพอดกราฟครับจำได้ไหมเอ่ยพี่บอกเทคนิคและแทนกำลังมากหากำลังน้อย นะครับแทนกำลังมากหากำลังน้อย ฟังนะครับแทนกำลังมากหากำลังน้อยอะไรมากกว่ากันครับกำลัง x หรือกำลัง y ถ้ากำลัง y มากกว่าให้แทนตัวที่กำลังมากกว่านั่นก็คือแทนอยู่สามเลขครับแบบเบสิกนะครับน้องที่เก่งๆมาดูบอกเฮ้ยทำไมต้องแทนสามเลขนี้อันนี้เป็นเบสิกครับเพื่อให้น้องที่ไม่เป็นเนี่ยได้ทำความเข้าใจกันก่อน โอเคไหมครับพอเราได้ค่า y เสร็จปุ๊บเราอยากได้ค่า x เราก็แทนเข้าไปในสมการนะครับอ่ะพี่ขอแทนเข้าไปในสมการนะครับเริ่มนะครับ เมื่อ y เท่ากับลบหนึ่ง ถูกไหมครับเราก็แทนเข้าไปในสมการเมื่อ y เท่ากับลบหนึ่งเราก็คิดเลข คิดเลขได้แล้วนะครับเรื่องเลขยกกำลังนะเราเรียนไปแล้วลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบเจอกำลังเลขคู่หายครับ นะครับลบเจอกำลังเลขคู่หายเราก็ได้กลายเป็นหนึ่งพี่ก็ได้พิกัดแล้วครับ คราวนี้ลองสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับสิ่งที่เราชอบทำผิดกันคืออันนี้แหละครับ เราชอบเขียนเป็นพิกัดคือลบหนึ่ง หนึ่งไม่ได้ครับหลักการเขียนพิกัดของการวาดกราฟนั่นก็คือคุณต้องเขียนค่า x ก่อนนั่นก็คือ x เป็นหนึ่งครับ ต้อง x ครับแล้วตามด้วย y เสมอก็กลายเป็นพิกัด หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งอยู่ตรงไหนครับนะสำหรับน้องที่วาดไม่เป็นลองดูครับ x เป็นบวกไปทางขวาครับ x เป็นบวกมาทางขวาครับ แล้ว y เป็นลบหนึ่งก็คือลงล่างครับมาทางขวาบวก ลงล่างไปหนึ่งถูกไหมครับพี่ก็ได้ตรงนี้ครับ นั่นก็คือพิกัดหนึ่งกับลบหนึ่งโอเคไหมครับมา x มาทางขวาหนึ่งลงล่างลบหนึ่งพิกัดก็อยู่ตรงนี้แหละครับ โอเคไหม คราวนี้เอาใหม่เราบอกเฮ้ยแทนศูนย์มั่งดีกว่าอ่ะศูนย์มันง่ายแล้วครับนะศูนย์มันง่ายไม่ได้มีอะไรพี่เลยแทนนะครับเมื่อ y เป็นศูนย์ ศูนย์เนี่ยมันกำลังอะไรก็ตามก็มีค่าเท่ากับศูนย์พี่ก็เลยได้พิกัดนั่นก็คือพิกัดศูนย์ ศูนย์พิกัดศูนย์ ศูนย์เขียนอะไรก่อนครับให้เขียน x ก่อน y เสมอ นะครับเขียน x ก่อน y เสมอฉะนั้น พิกัด x ไม่ขยับ y ไม่ขยับมันเลยอยู่ตรงกลางตรงนี้ไงครับ เห็นไหมเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายนะครับได้สามกราฟนี้ก็จะ เข้าใจทั้งหมดนะครับ ต่อมาพี่แทน y เป็นหนึ่งเข้าไปครับแทน y เป็นหนึ่ง นะครับเราก็คิดเลขออกมาได้แล้วก็ได้ x เป็นหนึ่ง พิกัดที่ได้อย่าลืมครับต้องบอก x แล้วตามด้วย y เสมอนั่นคือพิกัดหนึ่ง หนึ่ง พิกัดหนึ่ง หนึ่งอยู่ไหนเอ่ยนะ x ไปทางขวาเป็นหนึ่งจำไว้ครับ ไปทางขวาเป็นบวกไปทางซ้ายเป็นลบนี่ของแกน x นะครับถ้า y เนี่ยขึ้นข้างบนเนี่ยเป็นบวกลงล่างเนี่ยเป็นลบฉะนั้นพิกัดหนึ่ง หนึ่งก็คือ x ไปทางขวาหนึ่งขึ้นไปหนึ่งฉะนั้นจุดก็เลยอยู่ตรงนี้ครับ สุดท้ายครับมันเป็นรูปพาราโบลามันคือกราฟเส้นโค้งนะครับเราก็วาดใส่ไป เท่านี้เองครับ กราฟพาราโบลาทั้งหมดน้องก็จะวาดเป็นอย่างง่ายๆคร่าวๆได้แล้วครับ นี่คือทั้งหมดของพื้นฐานในการวาดของพาราโบลานะครับ ใครอยากดูคลิปอันอื่นหรือพื้นพื้นฐานอื่นใน ยี่สิบห้า คลิปนะครับเข้าไปดูใน YouTube นะครับของช่อง etc นะครับก็จะรู้ว่ามันมีหลายแบบมีหลายอะไรนะครับในคลิปใน YouTube etc เนี่ยนะครับก็จะมี วิชาหลาย ๆ อย่างนะครับอ่ะพี่เข้าให้ดูเลยด้วยกันนะครับ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ search นะครับคำว่า etc tutor นะครับ ก็จะเจอนะครับหลายอย่างหลายคลิปเลยครับ มีทั้ง math มีทั้งฟิมีทั้งเคมี มีทั้งวิชาช่าง แล้วก็มีพี่หลาย ๆ คนนะครับ เห็นไหมครับ มีวิชาของวิศวะด้วยนะครับนะลองเข้าไปติดตามลองเข้าไปดูครับนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม